Watch out!
ทางซ้ายขวาผมเลย โอ้โห
Watch out!
มาแล้วเบอร์สอง
Watch out!
ใช่
Marked a
เบอร์
จะยิงทางไหนก่อนดี
location.
สี่
โอเค ทำไมมันตายดิ โอเคเดี๋ยวเบอร์สามก่อนนะ
Marked a location.
ยังจะรอดไหมเนี่ยจีป้า
Watch out!
เหมือนตีซ้อน
รอดรอดครับรอด รอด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 
เบอร์สี่รอแป๊บเบอร์หนึ่งค้ำมาหน่อยนะ ในบอสมีคนนะครับ อ๋อ
Watch out!
บอสยิงไข่ อ๋อ ก็ว่าบอสยิงไข่ยิงไปหนึ่ง กดไปแล้ว มันเก็บของอยู่ ไปหนึ่งยิงได้เลย มันตัวเดียว นั่นแหละตัวเดียวเอง แหม คนละตี้คนละตี้ตัวเมื่อกี้